ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็น รัฐบาลไทย นะคะ รัฐบาลไทย อาจจะเป็นสูตร เดี๋ยวเด้อค่ะแอดเบิ่งก่อนเตรียมงานไว้หลายใบ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างแล้วก็เลขติดล่างเนาะค่ะ หลักสิบล่างแล้วก็เลขติดล่าง หน่วยล่างประกบกันสามสูตรก็คืออยู่ที่ล่างนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเด้อค่ะพี่น้อง เขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นน้ำแน่เนาะค่ะ แอดหาแนวล็อกก่อน เพราะว่าหยังเพราะว่าปิวล่มขนาดเลยมื้อนี้เนาะค่ะ ลมแห้งลมแห้งพี่น้อง ว่างบ่ได้แท้เนาะค่ะ ขออนุญาตบาดคำ อ่าบางหันแอดบ่ได้เตรียมบัน นี่ลงมานำเพราะว่าหยังเพราะว่า มันบ่ล่มมันหดแต่สิล่มมาบัดเดียวนี่เนาะค่ะ ไปดูสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะ สูตรที่หนึ่ง เสียงฝ่าขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ไกลๆเมื่อคืนตกอยู่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่บ่ตกมาให้แล้วเป็นเดือนกว่าเนาะค่ะ อ่าตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มขึ้นมาทุกด้านแล้วก็เสียงฟ้าฮ้องขึ้นๆอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ อ่าจริงๆแล้วมันเป็นเลขติดล่างแต่แอดเฮ็ดข้อความผิดเนาะค่ะ อ่าตอนมือที่ออกสองหกบัตรเข้าไปเบิ่งในเล่มมันเป็นเลขติดล่างนะคะ อ่าออกสองหกบ่มีตัวติดนะคะแต่ว่างวดที่แล้ว ได้ศูนย์หกสี่สามติดหาศูนย์อยู่ อ่าที่นี่ขออนุญาตพี่น้องเนื่องจากว่าสีเขียวเฮาหมด <laughs> แอดก็เลยต้องใส่สีที่มันมีเนาะค่ะใส่สีที่มันมีเดี๋ยวมันก็จะได้เปลี่ยนหน้าแล้วล่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาสีที่มันมี เข้าไปมื้อนั้นก็ลืมจับสีเขียวซะเนาะค่ะ ก็เลยได้แต่สีนี้มาพี่น้อง ไปกันต่อเนาะค่ะ ไปกันต่อผ่านเนาะค่ะ สำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหานี่นะคะ ได้ห้าหนึ่งเก้าแปดที่ล่างจะมีให้เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สิมีให้เห็นบอ ไปดูสูตรที่สองก่อนเนาะค่ะ เอาบ่แมน สูตรที่สองอันนี้เลขติดล่างมีห้าเก้าห้าหนึ่งเก้าแปด ไปดูหลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยล่างสิหลายตัวจักหน่อยนะคะ หลายตัวจักหน่อย แอดได้ศูนย์สองหนึ่งเจ็ดสามเข่าที่แปดเจ็ดแปดศูนย์เก้าห้าหนึ่งเข่าที่สองศูนย์หลักหน่วยของเขาคือตัวอยู่หลัง อ่าสูตรใดที่มันมาน้ำกันนะแอดจะแต้มสองสีไว้แต่เขาเอาเฉพาะหลักหน่วยนะคะ เก้าหนึ่งศูนย์หกสอง ออกศูนย์หกมานำกันเก้าหนึ่งศูนย์หกสองมาเก้าหนึ่งหกแปดเจ็ดสามเก้ามาสองหกแปดศูนย์ห้าหนึ่งมานำกันทั้งห้าทั้งศูนย์นะคะ งวดนี้อ่า สามห้าสี่ศูนย์หกสิมานำกันบ่สิมาครบล่างคือจังอ่ามาครบล่างมีกี่งวดหนึ่งสองสามเฮ็ดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวด มาครบล่างสามงวดเคิงต่อเคิง งวดนี้ได้สามห้าสี่ศูนย์หกนะคะแอดเขียนเลขหนึ่งแอดก็เลยแก้เป็นเลขหกเห็นอยู่เนาะค่ะ รอยแก้มีเท่านี้นะคะบ่ได้มีมากมายหลายกว่านี้เนาะค่ะ ที่นี่เนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งอ่าสูตร หลักสิบล่างมันจะมันเป็นอยู่ในชุดของมันเนาะค่ะ อยู่ในชุดของเขานี่เองเนาะค่ะว่าสิไปนำกันได้ลองซองบ่ นะคะ ค่ะหลักสิบล่างงวดนี้ได้หกเจ็ดแปดสี่ เอามันบ่เข่าตัวนี้พี่น้องอ๋อหลุดสูตรหนึ่งเนาะมันไปหลักหน่วยค่ะ ตอนคัดออกมามันหลุดอยู่งวดหนึ่งนะคะ งวดต่อมาเนาะค่ะเจ็ดแปดเก้าห้าหลักสิบล่างเข้าที่เลขแปดพี่น้อง มันจะเป็นอ่าตอนที่คัดออกมามันจะหลุดอยู่งวดหนึ่งเนาะค่ะ จะหลุดอยู่งวดหนึ่ง ที่เลข เขาเลขแปดเนาะค่ะงวดต่อมาแอดได้สองสามสี่ศูนย์ เข้าหลักสิบล่างที่เลขสอง เข่าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนคัดออกมาจำได้ยังว่าหลุดอยู่อ่าสูตรอ่างวดหนึ่งแต่มันยังอยู่ล่างอยู่เนาะค่ะ งวดต่อมาเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด หลักสิบล่างเข้าที่เลขศูนย์ค่ะ ค่ะงวดต่อมาเจ็ดแปดเก้าห้าหลักสิบล่างเข้าที่เลขเก้า พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะแนวทางกับมีเขามีหลุดทุกสูตรมีหลุดแล้วก็มีเข่าเนาะค่ะ งวดต่อมาสองสามสี่ศูนย์ก็เข้าที่เลขสองผลออกสองหกเนาะค่ะ งวดต่อมางวดที่แล้วได้เจ็ดแปดเก้าห้าหลักสิบล่างเข้าที่เลขห้าค่ะ หลักสิบล่างเข้าที่เลขห้า งวดนี้เลขสามสี่ห้าเด่นล่างคักๆสิมาบ่พี่น้อง แต่มันบ่ชนกันกับสูตรเก่าสูตรเก่าที่เดินดีๆมันได้แปดเก้าศูนย์บ่แอดบ่แน่ใจว่ามันแปดเก้าศูนย์ล่ะ สูตรที่เดินยาวๆเนาะค่ะ มันสิแม่นบ่พี่น้องว่าทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดนะคะบ่มีสูตรใดที่จะเดินอย่างเดียวบ่มีสูตรใดที่จะหลุดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหลุดงวดหนึ่งรัฐบาลไทยงวดหนึ่งแอดเอาออกเลยนะคะหลุดงวดหนึ่งเอาออกเลย อ่าตลาดพัฒนาก็ยังยังเริ่มจะขยับเอาออกอยู่เพราะว่าสูตรเฮามีหลายมันเป็นการเสียโอกาส อ่าถ้าแอดเอาเสียบไว้นี่แอดว่าแอดสร้างโอกาสให้พี่น้องเพราะว่าสูตรที่หลุดแล้วโอกาสที่กลับมามีบ่มีแต่บางสูตรหลุดแล้วหลุดเลยนะคะ แอดก็เลยพยายามที่ว่าอ่าเอาสูตรที่เดิน ทุกสูตรคือเฮาขัดออกมาถึงจะลงใหม่แต่มันเราใช้งานอยู่ในเล่มค่ะพี่น้อง บ่แม่นสูตรบ่มีที่ไปที่มาเนาะค่ะ เอฟ ซี พี่น้องที่ตามแอดก็จะรู้จะเห็นอยู่ว่าการทำงานของแอดเป็นแบบใด งวดแรก สิบหกทับแปดทับหกแปด เนาะค่ะ ที่นี่เฮาเอาไปประกบกันกับหลักหน่วยล่างบัดนี้อันนี้เป็นสูตรหลักสิบอันนี้เป็นคู่ชุดของเขาค่ะ บัดนี้แอดสิทับจังซี่เด้บัดนี้ให้พี่น้องได้เห็นเบิ่งไปนำกัน เป็นคู่ชุดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ คู่นี้กับคู่นี้นะคะ ตรงศูนย์บ่ทอกัน ตัวเลขบ่ทอกันเนาะพี่น้องก็จะเลยจะเห็นความแตกต่างว่ามันมันแมนบ่ <laughs> นะคะเอาเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งนะคะ อันนี้สูตรหลักสิบเข้าที่เลขแปด แปด เจ็ด อันนี้สูตรหลักสิบคือเลขสอง สอง ศูนย์ อันนี้สูตรหลักสิบ ศูนย์ หก ศูนย์ หก อันนี้สูตรหลักสิบ เก้า หนึ่ง อันนี้สูตรหลักสิบ สอง หก อันนี้สูตรหลักสิบคือเลขห้าเห็นอยู่เนาะห้า ศูนย์แต่สูตรนี้เขามาด้วยกัน ที่นี่คำว่าเด่นบัดที่นี่ เอาเด่นมาเทียบกันบัดนี้ อ่าจังจังสูตรนี่ แปดศูนย์เก้าห้าหนึ่ง มันมาครบล่างพี่น้องเห็นอยู่เนาะ มันมาครบล่างที่ศูนย์กับห้าออกห้าศูนย์นี่เนาะ บัดนี้ทั้งนี้สามห้าสี่ศูนย์หกทั้งนี้สามสี่ห้าก็แสดงว่า เด่นล่างชนกันที่สามสี่ห้า สามห้าสี่นี่เห็นไหมคะสามสี่ห้านี่ นี่แหละค่ะพี่น้องจะจับทันถามว่า อ่าล่างของเฮางวดนี่มันเด่นสามสี่ห้าพี่น้องเนาะค่ะแอดเองก็บ่รู้คือกันว่าอ่ะสูตรที่เดินยาวๆที่ได้ แปดเก้าศูนย์นั่นแอดจำได้ว่ามันแปดเก้าศูนย์แม่นบ่พี่น้องตัวเก่าบ่เฮ้อ มันตัวเลขมันหลายเนาะเฮาอยู่กับตัวเลขก็เลยหลงเลยเอาบ่กล้าฟะบ่ว่ากันแล้วกันเนาะจำบ่ได้เนาะค่ะเดี๋ยวมันสิผิดพลาดเดี๋ยวพี่น้องสิเสียแอดเนาะ มันก็สิเชื่อยุ่นล่ะผู้เฮ็ดสูตรออกมาในบางครั้งเนาะพี่น้อง ค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วชนกันที่เลขศูนย์สามสูตร นะคะ ตัวเลขเขียนบ่เพียงกัน งวดที่แล้วชนศูนย์งวดนี้ชนที่เลขห้าสามสูตรที่ล่างบัดนี้พี่น้อง ชนกันที่เลขห้า ลองสี่กับสาม นะคะ ชนเลขหาเม็ดเดียวเลยสามสูตร ที่ล่าง ทั้งหลักสิบหลักหน่วยมีหาทั้งสองสูตรสิมาบ่ชนคักคักหลุดคืองวดที่แล้วของเฮาก็มีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ